จังหวัดบึงกาฬเองก็เตรียมแผนสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ ห้า เพื่อความร่วมมือด้านเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านครับ การหารือระหว่างนายสมพงษ์อรุณโรจน์ปัญญาผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬกับท้าว คำบุญหนักไซยะนนท์นะครับรองเจ้าแขวงบริคำไซที่เมืองปากซันสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว โดยทั้งสองฝ่ายร่วมวางแนวทางในการสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจวัฒนธรรมการท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศทั้งการแข่งขันเรือยาวประเพณีลาวไทยการจัดท่องเที่ยวในไทยลาวและก็เวียดนามครับที่จะมีการร่วมประชุมภาคีสามประเทศเก้าแขวง ส่วนการค้าขายระหว่างสองเมืองจะส่งเสริมให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาธุรกิจมากขึ้น นอกจากนี้เตรียมผลักดันให้มีการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ห้าซึ่งเป็นหนึ่งในแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดบึงกาฬที่จะส่งผลดีต่อการขยายตลาดการค้าระหว่างประเทศทั้งลาวจีนและก็เวียดนามเนื่องจากขนส่งสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้านสามารถทำได้สะดวกมากกว่าปัจจุบันที่ยังคงต้องใช้การขนส่งทางเรือทำให้ล่าช้าครับ ขณะเดียวกันทั้งสองฝ่ายได้นำคณะลงพื้นที่สำรวจหนึ่งในสามจุดที่เสนอให้เป็นพื้นที่ใช้ก่อสร้างสะพานบริเวณบ้านกล้วยเมืองปากซันกับบ้านห้วยเซิมเหนือตำบลไคศรีเชื่อมระหว่างจังหวัดบึงกาฬและแขวงบริคำไซ เพื่อหาข้อสรุปร่วมกันเสนอไปยังรัฐบาลของทั้งสองประเทศให้อนุมัติงบประมาณสร้างครับ